ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองกองเอกอาวุธวิเชียรสายท่านปลัดจังหวัดสมุทรสาครท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจค่ะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาครท่านรองเพชรไวยทยานุวัติท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครพลตำรวจตรีดรจากจิตธรรมค่ะ
ครับผม
น้ำมนต์เจ้าพ่อหลักเมืองหรือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ดุจเทพเนรมิตผลสำฤทธิ์ดังใจปองนะคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ขอให้สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตนะครับผม ตอนนี้ด้วยแรงศรัทธานะครับ ที่มีต่อองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ที่ประชาชนชาวสมุทรสาครมีต่อท่านนะครับ ตอนนี้นะครับองค์เจ้าพ่อนะครับกำลังเคลื่อนนะครับมาผ่านหน้าท่านนะครับขอให้ประชาชนสอง ข้างทางนะครับเข้าแถวด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อย่าเบียดกันนะครับเข้าไปตรงบริเวณพิธีขบวนนะครับ ให้รอนะครับ
สำหรับประชาชนที่ถึงบริเวณพื้นที่ประชาสัมพันธ์แล้วนะคะสามารถจัดเตรียมธูปนะคะเพื่อแลกธูปบริเวณกระถางธูปเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะซึ่งกำลังเดินทางมาถึงบริเวณจุดประชาสัมพันธ์สี่แยกวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะคะ
ครับตอนนี้เป็นขบวนธงล่อโกนะครับที่จะนำนะครับ ศาลเจ้าพ่อเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับมาให้พรให้สิริมงคลแก่ประชาชนชาวสมุทรสาครครับ
ค่ะ รวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาเยี่ยมชมจังหวัดสมุทรสาครของเรานะคะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะที่จะได้รับน้ำมนต์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครรวมถึงแลกธูปเจ้าพ่อเมืองสมุทรสาครของเรานะคะนับว่าเป็นความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้นะคะ
ค่ะสองข้างทางนะคะขอให้ท่านนั่งลงนะคะแล้วก็รอแลกธูปได้เลยค่ะ
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ ตอนนี้ องค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับกำลังจะเคลื่อนผ่านตรงบริเวณสี่แยกนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ขอให้ประชาชนนะครับชาวสมุทรสาครนะครับ นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับนั่งลงเพื่อ รอรับนะครับ
รับการแลกธูปจากกระถางธูปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะ ขออัญเชิญพ่อหลักเมืองบันดาลให้ดับดับทุกโศกอันตรายให้สูญสิ้นลาภยศเกียรติสรรเสริญเลิศจำรูญบริบูรณ์โภคทรัพย์เกินนับเธอ
ตอนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับ กำลังเดิ นะครับขอให้ ประชาชนอยู่ด้วยความเป็นระเบียบนะครับ
สำหรับประชาชนที่อยู่ในบริเวณแยกสภ.เมืองสมุทรสาครนะคะขณะนี้ขบวนกระถางธูปเจ้าพ่อศาลหลักเมืองกำลังเดินทางมาถึงบริเวณสี่แยกสภ.เมืองสมุทรสาครแล้วนะคะท่านสามารถจัดเตรียมธูปเพื่อแลกธูปจากกระถางธูปได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวนะคะประเพณีดีๆแบบนี้นะคะจะมีปีละหนึ่งครั้งสำหรับในปีนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เป็นปี
ค่ะการจัดงานก็จะยาวไปจนถึงวันที่
ที่ยิ่งใหญ่
ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้จบเพียงแค่ พิธีนะครับแห่เจ้าพ่อนะครับตอนเย็นเรายังมีมหรสพและมีงานนะครับถนนคนเดิน
ใช่แล้วค่ะมีถนนคนเดินนะคะมีพื้นที่ที่ให้เยาวชนของเราแสดงความสามารถนะคะ
ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับกำลัง เคลื่อนมาให้สิริมงคลแก่ชาวสมุทรสาครนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงบริเวณแยกประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาชนท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เตรียมตัวนะครับก็ขอให้เตรียมตัวนะครับมารับพรรับสิริมงคลแก่ ตัวท่านเองและครอบครัวของท่านนะครับ
ขอเชิญชวนประชาชนนะคะร่วมสักการะองค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครร่วมกันนะคะประเพณีดีๆของจังหวัดสมุทรสาครนะคะในวันนี้นะคะร่วมแสดงถึงความเคารพและก็รับความสิริมงคลนี้กลับบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ
เริ่มอากาศเริ่มเย็นลงนะคะ
นะครับด้วยบารมีขององค์เจ้าพ่อนะครับทำให้
อ่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะความสดใสเริ่มเข้ามา
เราร่มเย็นนะครับร่มเย็นเป็นสุขนะครับเจริญก้าวหน้า ตอนนี้นะครับ
สำหรับขบวนที่เก้านะคะขบวนองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะควบคุมขบวนเกี้ยวเจ้าพ่อโดยคุณกมลไกรวัฒนุสรณ์ คุณประพจน์พรพจนีคุณธีรวัฒน์เจริญสุขโสพลคุณประดิษฐ์ทรงรักคุณไพฑูรย์ตั้งมั่นคงคุณสุทธิพงษ์นิรันดร์ฤทธิ์คุณวิทูลปิ่นโมรา
นายปรีชาจันทยาสาครคุณรักษา แสงโชติชัยคุณสุทธินะอภัยพิทักษ์ คุณอมรเศรษฐ์สันติวิริ